สิ้นเสียงระเบิดจากกระสุน อาร์ พี จี และเสียงกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ที่ออกมาจากปากลำกล้องนับร้อยร้อยนัด ต่างแหวกอากาศพุ่งตรงเข้ากระทบตัวถังรถปาเจโร่สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน สองทฐาน เจ็ดสามหกหก กรุงเทพมหานคร ที่วิ่งมาตามถนนสายภูม่วงห้วยน้ำขาว บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ ตำบลบ้านเก่า อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อันส่งผลให้ผู้โดยสารในรถ สี่ คน ได้รับบาดเจ็บสาหัส สอง คน และเสียชีวิตคาที่ สอง คน และทั้งหมดนั้นเป็นลูกน้องคนสนิทของคนึง ซุงเค้า หรือแดงโคกปีบ นักเลงปืนชื่อดังจากบุรพา และทันใดที่ทราบเรื่อง แดงโคกปีบรีบรุดออกมาดูลูกน้อง ก่อนจะประกาศกองจนได้ยินกันทั่วณวันนั้นว่า ใครให้อะไรกูมา มันผู้นั้นต้องได้รับคืนกลับไปพร้อมของแถม เรื่องราวตำนานชีวิต แดงโคกปีบ ตำนานนักเลงปืนบุรพาจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง คนึง ซุงเค้า เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ในครอบครัวชาวจีนละแวกวัดม่วงขาวแก้วพิกุล แต่เดิมตั้งอยู่ในเขตอำเภอโคกปีบ ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอศรีมโหสถเมืองปราจีนบุรี ครอบครัวชาวจีนที่มีนายซัมและนางอำพรผู้เป็นบิดามารดาเป็นผู้นำครอบครัว ประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงดูบุตรสามคน อันประกอบด้วยคนึงเป็นลูกหัวปี พร้อมกับน้องอีกสองคนคือจักริดและวันวิสา ประกอบอาชีพในครอบครัวด้วยการค้าขายข้าวเปลือกอยู่ที่ตลาดโคกปีบ จนเป็นที่รู้จักกันทั่วไป เส้นทางชีวิตวัยเด็กของว่าที่นักเลงปืนชื่อดังแห่งเมืองบูรพา เริ่มต้นเข้าศึกษาหาความรู้จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดต้นโพ ก่อนจะออกไปเรียนต่อระดับมัธยม กระทั่งจบชั้นมศสาม จากโรงเรียนมัธยมวัดต้นโพ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จากการที่เกิดมาเป็นลูกชายคนหัวปี เมื่อเรียนจบมัธยมแล้วคนึงจึงตัดสินใจออกมาช่วยเหลือทางบ้าน ทำการค้าขายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้แก่พ่อแม่ จนเมื่อเริ่มแตกเนื้อหนุ่มเข้าสู่วัยฉกรรจ์ ชีวิตของคนึง ซุงเค้าก็เริ่มหันเหไปสัมผัสกับคำว่าลูกผู้ชาย เมื่อเกิดสงครามเวียดนามที่ปะทุไปทั่วแผ่นดินประเทศลาว ประเทศเวียดนามและกัมพูชานั้น กองทัพสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาตั้งฐานทัพสนับสนุนศึกสงครามอยู่ที่สัตหีบ คนึง ซุงเค้าตัดสินใจชักชวนน้องชายจักริดนำรถบรรทุกสิบล้อออกไปรับจ้างขนอาวุธยุทโธปกรณ์สัมภาระต่างๆจากฐานทัพอุตภเปาเพื่อวิ่งนำส่งยังฐานทัพในเขตจังหวัดนครราชสีมา สองพี่น้องสองแรงแข็งขันช่วยกันทำมาหากินอยู่พักใหญ่ แดงโคกปีบหรือคนึงซุงเขาผู้เป็นพี่ก็เริ่มสัมผัสกับกลิ่นคาวเลือดและควันปืนเปิดตำนานนักสู้เป็นครั้งแรกในชีวิตสองมือที่เคยจับพวงมาลัยรถบรรทุกกลับต้องหันมาจับด้ามปืนบังคับนิ้วเหนี่ยวไกใส่นักเลงรถบรรทุกเจ้าถิ่นด้วยภาวะจำยอมเมื่อครั้งหนึ่งจักกฤษผู้เป็นน้องชายถูกรังแกแบบหมาหมู่โดยนิสัยที่รักความถูกต้องมาตั้งแต่เล็กเกลียดการข่มเหงรังแกผู้อื่นผนวกกับความใจถึงถึงลูกถึงคนแดงโคกปีบคนึงซุงเขาหรือที่เครือญาติเรียกกันว่าซุงใหญ่จึงเปิดฉากไล่ถล่มนักเลงเจ้าถิ่นแบบหนึ่งต่อยี่สิบชนิดกัดไม่ปล่อยจนชื่อเสียงกระชอน เหล่าบรรดาอันธพาลถึงแม้จะงัดตำรามวยหมู่ตะลุมบอลล้อมกรอบพี่น้องตระกูลซุงเขาแต่ก็ไม่สามารถจะสู้ซุงเล็กกับซุงใหญ่ได้ในที่สุดหนึ่งในกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นจึงงัดเครื่องทุ่นแรงเหนี่ยวไกปืนทรงหัวตะกั่วฝังลงพุงของแดงโคกปีบหวังจะปลิดชีวิตให้ดับดิ้นลงแต่ทว่าคมกระสุนเม็ดแรกอันเปรียบเสมือนปฐมบทแห่งการเดินทางบนสายนักเลงไม่อาจหยุดแดงโคกปีบลงได้เขาตอบโต้อย่างชนิดตาต่อตาฟันต่อฟันโดยการงัดยมทูตที่มีกระสุนในรังเพลิงเพียงแค่สามนัดยิงเข้าใส่หัวหน้าแก๊งนักเลงเจ้าถิ่นจนเลือดสาดเป็นการเบิกทางหนีเพราะเขารู้ดีว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟอยู่วันยังค่ำ แต่ความใจถึงของคนึงซุงเขาที่พาน้องชายแหวกวงล้อมกลุ่มนักเลงเจ้าถิ่นที่นำรถบรรทุกสิบล้อจอดขวางทางปิดช่องทางหนีโดยการขับรถคู่ชีพชนรถเจ้าถิ่นจนระเนระนาดทำให้อันธพาลเจ้าถิ่นนั้นถึงกับต้องขนหัวลุกท้ายที่สุดต้องพากันให้นักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลผู้หนึ่งเข้ามาเคลียร์เรื่องราวเพื่อยุติเรื่องบาดหมางในกาลต่อมา คนึงซุงเขานักเลงปืนชื่อดังผู้เคยนั่งให้สัมภาษณ์กลางรายการโทรทัศน์ชื่อดังมาแล้วเขาเคยเล่าว่าหลังเริ่มสร้างชื่อให้ประจักษ์ในแวดวงนักเลงได้ไม่นานคนึงซุงเขาก็เข้าไปซุกปีกกับหัวหน้าซุ้มมือปืนผู้โด่งดังคนหนึ่งในภาคตะวันออกในยุคนั้นก่อนที่ในเวลาต่อมาคนึงซุงเขาจะถูกเรียกตัวจากนายตำรวจมือปราบนักสืบชั้นครูอย่างพลตำรวจโทธนูหอมหวนเจ้าของฉายาเชอร์ล็อกนูซึ่งตอนนั้นเข้าไปสืบราชการอยู่ในพื้นที่คนึงซุงเขาจึงกลายมาเป็นผู้ช่วยราชการตำรวจในด้านสืบสวนสอบสวนให้แก่เชอร์ล็อกนูอยู่ระยะหนึ่งและการเข้าไปซุกปีกทั้งผู้มีอิทธิพลและนายตำรวจใหญ่ในครั้งนั้นจึงทำให้คนึงซุงเขายกฐานะกลายเป็นผู้กว้างขวางขึ้นมาทันทีนอกเหนือจากงานช่วยราชการตำรวจแล้วเขาก็ผันตัวเองไปเป็นผู้รับเหมารับถมที่ดินจนมีชื่อเสียงเด่นดังเป็นที่รู้จักทั้งในฉะเชิงเทราและปราจีนบุรีรวมทั้งอีกหลายพื้นที่ใกล้เคียงประมาณช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบหก คนึงซุงเขามีทั้งเงินและอิทธิพลมากพอจึงเปิดบริษัทรับเป็นนายหน้าจัดหาคนงานไปทำงานยังประเทศในตะวันออกกลางแต่ทว่าเส้นทางชีวิตเขาต้องผกผันครั้งใหญ่เมื่อต้องไปพัวพันกับคดีการลักเงินค่าจ้างส่งคนงานไปทำงานที่ซาอุดีอาระเบียซึ่งมีสายส่งคนงานของบริษัทนั้นถูกมือปืนตามเก็บหลายคนและช่วงนั้นทางตำรวจได้ตามปิดบัญชีมือปืนที่ก่อเหตุได้หลายรายแต่คนึงซุงเขากลับรอดมาได้เพราะเขาชิงเข้ามอบตัวซะก่อนคนึงซุงเขาต่อสู้คดีอยู่ในเรือนจำเป็นเวลาประมาณสามเดือนก่อนจะหลุดพ้นมลทินและได้รับการปล่อยตัวออกมา หลังพ้นมลทินคนึงซุงเขาวางมือจากธุรกิจส่งคนงานไปตะวันออกกลางเขาหันมาซื้อที่ดินในอำเภอโคกปีบประมาณหนึ่งร้อยไร่เศษแล้วหันเหมาเป็นเกษตรกรทำสวนผลไม้อย่างตั้งอกตั้งใจกระทั่งรากฐานชีวิตเริ่มเป็นปึกแผ่นเขาจึงกระโดดลงสนามการเมืองท้องถิ่นเป็นครั้งแรกในปีถัดมาโดยการชิมลางลงสมัครเลือกตั้งกรรมการสุขาภิบาลท่ามกลางเสียงดูหมิ่นดูแคลนว่านักเลงหัวไม้อย่างเขาอย่างไรเสียก็คงไปไม่รอดแต่ผลปรากฏว่าคะแนนของเขาชนะคู่แข่งถล่มทลายได้รับความไว้วางใจจากประชาชนในหมู่บ้านที่มาเทคะแนนจนเข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่ง ช่วงที่เขาสวมเครื่องแบบนักการเมืองท้องถิ่นอยู่นั้นเขาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านลานช่องสมกับที่ได้รับความไว้วางใจเป็นอย่างดีโดยอุปนิสัยเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมานิสัยนักเลงจริงนิสัยลูกทุ่งสิ่งใดไม่ชอบมาพากลจะถูกนำไปแจกแจงสะสางกลางที่ประชุมเพื่อเรียกร้องความถูกต้องคืนมาให้ได้ในสังคมผลงานของเขาจึงเป็นที่ยอมรับของพี่น้องชาวอำเภอโคกปีบเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าเส้นทางสายการเมืองของเขาจะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลอย่างคาดไม่ถึงแต่ในขณะเดียวกันเส้นทางธุรกิจและอิทธิพลของเขานั้นต้องยอมรับว่าในพื้นที่ในตอนนั้นมีกลุ่มอิทธิพลที่ทรงอิทธิพลอยู่แล้วสองกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มของนางเอ็นดูกรีพานิชหรือที่รู้จักกันดีในฉายาเจ้าแม่เขาหินซ้อนกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสจพุทธหรือสจสำเภาพุทธรักษาสจอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองและทั้งสองกลุ่มนี้กับแม้กระทั่งคนึงซุงเขาเองก็กลับมีธุรกิจที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันนั่นคือธุรกิจรับเหมาถมที่ดินนั่นเองจนทำให้แดงโคกปีบหรือคนึงซุงเขาตัดสินใจเข้าพักพิงฝังตัวอยู่กับกลุ่มของนางเอ็นดูกรีพานิชหรือเจ้าแม่เขาหินซ้อนซึ่งช่วงนั้นฉายรัศมีความยิ่งใหญ่เบ่งบานเปล่งประกาย บทบาททั้งหมดในการเชื่อมแดงโคกปีบเข้ากับตระกูลกรีพานิชก็คือตัวร้อยตำรวจโทวิโรจน์กรีพานิชบุตรชายหนึ่งในสี่ของเจ้าแม่เอ็นดูซึ่งเพิ่งโดนคดีพัวพันฆ่าเจ้าของที่ดินแถบเขาหินซ้อนและในอำเภอสนามชัยเขตหลายรายแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ร้อยตำรวจโทวิโรจน์จะหลุดพ้นทุกคดีแต่ก็ต้องถูกให้ออกจากราชการในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเเก้า ความสัมพันธ์ของแดงโคกปีบและกลุ่มอิทธิพลของเจ้าแม่เขาหินซ้อนนั้นสนิทสนมกันเป็นอย่างดีจนถึงขั้นได้รับการสนับสนุนจากเจ้าแม่เอ็นดูเตรียมส่งแดงลงสมัครสจอำเภอโคกปีบโดยมีตัวเต็งเดิมก็คือสจสำเภาพุทธรักษาซึ่งมีนักการเมืองระดับเจ้าพ่อใหญ่อีกตระกูลหนึ่งในสายกลุ่มการเมืองเก่าคอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังและการตัดสินใจเล่นการเมืองท้องถิ่นในครั้งนั้นนั่นเองต้องนับว่าเป็นปฐมบทอย่างแท้จริงของการเริ่มตำนานนักเลงปืนบูรพา สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สจสำเภาพุทธรักษาสจสามสมัยจากเขตอำเภอโคกปีบจังหวัดปราจีนบุรีถูกกลุ่มมือสังหารชุดดำสี่คนรัวอาวุธสงครามเข้าใส่เสียชีวิตอยู่หน้าฟาร์มเลี้ยงวัวที่บ้านที่อำเภอโคกปีบนั่นเองหลังเหตุการณ์ทุกสายตาต่างมุ่งเป้าไปที่แดงโคกปีบเป็นหลักแต่ก็ไม่สามารถหาหลักฐานมัดตัวได้ทำให้แดงสามารถเดินลอยชายพ้นมลทินสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่ฝ่ายตระกูลพุทธรักษาจนถึงขั้นที่สมชายพุทธรักษาทายาทของสจสำเภาประกาศกลางงานศพบิดาตัวเองว่าจะต้องเอาวิญญาณไอ้แดงมาเซ่นศพพ่อให้ได้ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ร้อยตำรวจโทวิโรจน์กรีพานิชเพื่อนสีคู่บารมีของแดงโคกปีบถูกกลุ่มมือปืนดักถล่มด้วยอาวุธสงครามนานาชนิดบริเวณเชิงสะพานชำป่างามตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมลูกน้องรวมห้าศพเป็นข่าวคลึกโครมและสร้างความรันทดหดหู่ให้ฝ่ายตระกูลกรีพานิชเป็นอย่างมาก แต่ไม่กี่เดือนต่อมาบริเวณถนนสายพนมสารคามกบินบุรีนางเอ็นดูกรีพานิชพร้อมตำรวจอารักขาอีกสองนายก็ถูกกลุ่มมือปืนไล่ยิงยังผลให้เจ้าแม่เขาหินซ้อนและตำรวจติดตามต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส ในเวลาต่อมาด้วยการสนับสนุนจากนายตำรวจใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลบารมีเจ้าของคุ้มพระลอแดงโคกปีบจึงได้อพยพหลบลี้หนีภัยออกจากพื้นที่ถิ่นฐานบ้านเดิมย้ายมาอยู่เมืองกาญจนบุรีด้วยการเข้าลงทุนซื้อที่เพื่อทำไร่และเลี้ยงสัตว์บนเนื้อที่กว่าสามร้อยไร่บริเวณอำเภอด่านมะขามเตี้ยอยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่าบนอาณาจักรที่เขาตั้งชื่อว่าไร่สุดแดนสยามในช่วงเวลานั้นแดงยังเดินทางไปมาระหว่างปราจีนบุรีกับกาญจนบุรีกระทั่งเช้าตรู่วันที่เจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ร้านกาแฟเจไลอยู่ใกล้ป้อมตำรวจสี่แยกโคกปีบขณะที่แดงกำลังระเลียดกาแฟร้อนอย่างเย็นใจอยู่นั่นเองรถปิกอัพคันหนึ่งได้ขับพรวดมาจอดหน้าร้านพร้อมกับกลุ่มมือปืนในชุดหมวกไหมพรมที่โผล่ร่างขึ้นมาและสาดกระสุนอาวุธสงครามเข้าใส่ร่างของแดงโคกปีบอย่างไม่ยั้งกลายเป็นการดวลปืนกันท่ามกลางอากาศยามเช้าตรู่และนั่นเองส่งผลให้แดงถูกยิงถึงสี่นัดจนกระดูกสะโพกแตกแต่เขาก็รอดชีวิตมาได้อีกครั้ง แต่ต่อมาอีกเพียงสามเดือนค่ำคืนวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด ขณะที่นายสมชายพุทธรักษาบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของอดีตสจสำเภาพุทธรักษาผู้ล่วงลับได้ขับรถปิกอัพมาพร้อมนายชนะกรใหญ่มุ่งหน้าไปตามถนนราษฎรดำริกลางอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีปรากฏว่ามีจักรยานยนต์คันหนึ่งปราดพุ่งขึ้นกระนาบข้างรถนายสมชายพร้อมกับมีเสียงระดมยิงจากอาวุธปืนลูกซองส่งผลให้ทั้งสองเสียชีวิตอยู่ภายในรถ การถูกถล่มในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจพุ่งเป้าเข้าหานายนิวัฒน์ซุงเขาหรือออมบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของแดงโคกปีบทำให้นายนิวัฒน์ซุงเขาบุตรชายของแดงโคกปีบต้องตกเป็นผู้ต้องหาก่อนที่ท้ายที่สุดจะสู้คดีจนพ้นมลทินออกมาได้และจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็น่าจะพอทำให้ประมวลได้ว่าเหตุการณ์ลอบสังหารแดงโคกปีบครั้งล่าสุดนี้จนทำให้มีลูกน้องต้องเสียชีวิตถึงสองคนนั้นเป็นฝีมือของฝ่ายใด หากแต่แดงโคกปีบกลับไม่ได้คิดเช่นนั้นพอหลังเกิดเหตุไม่กี่วันเขาตัดสินใจให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐอย่างเปิดอกณอาณาจักรไร่สุดแดนสยามอันกว้างใหญ่ไพศาลของเขา ไม่ใช่การล้างแค้นจากคู่อริเดิมหรอก คนึงซุงเขาหรือแดงโคกปีบนักเลงปืนชื่อดังจากบุรพาเปิดการสนทนาด้วยการปิดข้อสงสัยจริงๆนะไม่ใช่พวกเดิมหรอกแต่เป็นคนใหม่เสี่ยฮอนี่แหละเจ้าพ่อเมืองกาญนี่แหละเขาเป็นผู้กว้างขวางมีอิทธิพลครับเมืองสนิทสนมทหารตำรวจใหญ่หลายนาย ด้วยสาเหตุที่แดงโคกปีบเปิดเผยต่อนั้นเขาเน้นย้ำไปที่เรื่องไม้เถื่อนที่เสี่ยฮอใช้เส้นทางผ่านไร่ของเขาในการลำเลียงลักลอบนำไม้จากประเทศพม่าเข้ามาพอเส้นทางเดิมถูกปลัดอำเภอผู้ทรงอิทธิพลอีกคนหนึ่งสั่งห้ามผ่านเสี่ยฮอเขามาขอใช้เส้นทางผ่านไร่ของผมลำเลียงลักลอบไม้จากพม่าเข้ามาเพราะเส้นทางเดิมถูกปลัดอำเภอคนหนึ่งปลัดคนนี้มีอิทธิพลมากนะแต่เขาไปขัดอะไรกันไม่รู้เรื่องไม้นั่นแหละจนถึงขั้นมีการประลองกำลังกันเลยนะมีการวิ่งเต้นสั่งย้ายปลัดอำเภอเนี่ยแต่ไม่เกินเจ็ดวันปลัดคนนี้เขาก็กลับมาที่เดิมแล้วมันก็เลยทำให้เสี่ยฮออึดอัดมากแต่ช่วงนั้นน่ะนายก็แนะนำให้ผมกับเสี่ยฮอรู้จักกันพอผมกับเสี่ยฮอรู้จักกันเสี่ยฮอรู้ว่าผมมีที่อยู่ตรงนี้ก็เลยมาขอใช้เส้นทางขนไม้ผ่านไร่ของผมมีการตั้งไซต์มีจุดพักไม้อยู่ในไร่ของผมด้วย ธุรกิจการค้าดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและจริงใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายโดยแดงโคกปีบมีหน้าที่คอยดูแลไม้ท่อนที่ลำเลียงมาจากประเทศพม่านำเข้ามาพักบนที่ดินของตนเองโดยมีป่ารอคอยเฝ้าดูและประสานอยู่เบื้องหลังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสะดุดหยุดลงเมื่อป่ารอต้องคดีบงการฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์จนในที่สุดก็ต้องระเหตุตัวเองเข้าไปอยู่ในเรือนจำจากนั้นแดงโคกปีบจึงเริ่มเข้ามามีบทบาทในกระบวนการค้าไม้มากขึ้นพร้อมกับรับเอาลูกน้องของป่ารอหลายคนเข้ามาอยู่ในสังกัดจึงเป็นเสมือนการเริ่มต้นสยายปีกแผ่อิทธิพลของตัวเองในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและเมื่อมีคนมากปัญหาก็ย่อมตามมา เริ่มเกิดการกระทบกระทั่งระหว่างลูกน้องในซุ้มของแดงโคกปีบกับลูกน้องของเสี่ยหอมากขึ้นต้นเหตุก็มาจากการแย่งชิงคุ้มแรงผลประโยชน์ไม่ว่าจะเรื่องค้าไม้เรื่องบ่อนการพนันหรือการเก็บสวยตามสถานบริการในจังหวัดกาญจนบุรีและใกล้เคียงจนในที่สุดก็เกิดอาการหวาดระแวงขึ้นในใจของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองฝ่าย และแล้วชนวนเหตุจุดเล็กๆที่ทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้นในวันหนึ่งเมื่อแดงบอกให้ลูกน้องไปขอยืมไม้จากเสี่ยหอเพื่อจะมาทำคอกวัวและรั้วแสดงอาณาเขตแต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรเมื่อเกิดฤาษีแป้งสารเพราะสารที่ถูกรายงานไปถึงเสี่ยหอนั้นคือว่าแดงโคกปีบเหิมเกริมยกพลพาลูกน้องเข้ายึดไม้ของเสี่ยหอไปเป็นสมบัติของตนเองโดยพลการซึ่งหากเป็นเช่นนี้อีกหน่อยคงจะมีการยึดสัมปทานการค้าไม้ไปอยู่ในกำมืออย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้สร้างความโกรธแค้นให้แก่เสี่ยหอถึงขั้นทุบโต๊ะประกาศเปรี้ยงอย่าให้กูเห็นหน้าไอ้แดงโคกปีบในเมืองกาญอีกและทันทีที่แดงทราบเรื่องถึงคำประกาศตัดสัมพันธ์ของเสี่ยใหญ่ถึงแม้เขาจะต้องเกรงอิทธิพลบารมีของเสี่ยใหญ่อยู่บ้างเพราะรู้ตัวดีว่างูเห่าพลัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าที่แต่การประลองความเก่าในวงการนักบูที่ฝังลึกอยู่ในสายเลือดของเขาก็ถูกสำแดงออกมา แดงโคกปีบพร้อมสมุนคู่ใจบุกเข้ายึดพื้นที่บางส่วนของเสี่ยหอก่อนจะจุดไฟเผาอาคารคนงานรวมทั้งยึดป้อมผ่านทางไม่ยอมให้รถบรรทุกไม้ของเสี่ยหอกับนายพลจัตวาโอลิเวอร์แห่งกองทัพกะเหรี่ยงที่ร่วมทำการค้าไม้ด้วยกันผ่านเข้าออกไปได้และเหตุการณ์ครั้งนั้นถือเป็นการตบหน้าลูบคมนักเลงสร้างความแค้นให้แก่เสี่ยใหญ่เป็นทวีคูณกระทั่งวันชำระหนี้แค้นมาถึงเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเอง ชั่วโมงนี้เล่นกับคนนี้ยากอิทธิพลเยอะบอกเลยเพื่อนสนิทเขาเป็นคนใหญ่ในกรมตำรวจทหารใหญ่ๆก็มีหลายคน นอกจากนั้นแดงยังได้พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่คนร้ายซุ่มยิงเขาในครั้งก่อนพร้อมกับพูดถึงชุดที่ลอบสังหารในครั้งนั้นว่าเขตแดนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าใครเป็นผู้ควบคุมดูแลแล้วก็ชี้ไปที่พื้นดินว่าหลังเกิดเหตุตนพบรอยรองเท้าคอมแบทเต็มไปหมด แดงบอกว่าจากพื้นที่ดังกล่าวนั้นสามารถใช้กล้องส่องทางไกลมองเห็นความเคลื่อนไหวในบ้านตนได้โดยง่ายและในวันนั้นกลุ่มคนร้ายคงเห็นว่าตนกำลังจะออกไปข้างนอกเพราะเห็นว่าลูกน้องติดเครื่องรถรอไว้แล้วแต่ไม่ได้สังเกตว่าตนตัดสินใจไม่ไปเพราะลูกน้องได้ไปกันเองจากนั้นแดงได้พาผู้สื่อข่าวชมอาณาจักรบ้านไร่สุดแดนสยามหลังจากที่เคยมีกระแสข่าวว่าแดงมีที่ดินนับพันไร่ปรากฏว่าแดงโคกปีบกล่าวว่ามีเพียง สองถึงสามร้อย ไร่เท่านั้นแต่บริเวณทางเข้าไร่ถูกจัดวางแปลนไว้อย่างดีจนสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของไร่ได้ตลอดจรดภูเขาที่อยู่ด้านหลังห่างไกลออกไปจนทำให้มองคล้ายกับว่าที่ดินของแดงมีนับพันไร่ เรื่องราวความในใจของแดงโคกปีบที่บอกเล่าผ่านผู้สื่อข่าวถูกเก็บเป็นความลับมืดดำเพราะไม่มีแนวทางการสืบสวนใดที่จะบ่งชี้ไปตามแนวทางที่แดงได้บอกเล่าเลยกระทั่ง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ร้อยตำรวจโทวุฒิพงษ์เย็นจิตร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองกาญจนบุรีรับแจ้งเหตุยิงกันบนถนนบริเวณสี่แยกลำทรายถนนบ้านเก่าชายแดนไทยพม่าหมู่เก้าตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบแล้วนำกำลังรุดไปยังที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วน เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนสองทฐานเจ็ดสามหกหกกทมถูกยิงด้วยอาวุธสงครามจนได้รับความเสียหายพรุนไปทั้งคันยางระเบิดกระจกแตกตัวถังพรุนเมื่อเข้าไปสำรวจตรวจดูภายในพบร่างผู้เสียชีวิตทราบชื่อต่อมาคือนายคนึง ซุงเค้าหรือนักเลงปืนชื่อดังจากบุรพาแดงโคกปีบ สภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนจนพรุนไปทั้งร่างอยู่บนเบาะที่นั่งคนขับความรุนแรงของกระสุนปืนนั้นทะลวงจนเลือดกลิ่นคลาวคลุ้งอยู่ทั่วรถจากการตรวจสอบพบว่าที่เอวของแดงยังพกอาวุธขนาดสิบเอ็ดมมพร้อมแมกกาซีนกระสุนสี่แม็กยังไม่ทันได้ใช้นอกจากนั้นยังพบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกและปืนอากาชนิดพับฐานอีกหนึ่งกระบอกอยู่ในรถอย่างไรก็ตามขณะเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าภรรยาของแดงอยู่ภายในรถด้วยและได้ถูกคนร้ายยิงเข้าที่ศีรษะและนิ้วมือด้านขวาถูกคมกระสุนขาดไปสี่นิ้วแต่ก็โชคดีที่เล็ดลอดหนีเงื้อมมือมัจจุราชไปได้โดยไปขอความช่วยเหลือจากอู่ซ่อมรถที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาลธนาการ เก้านาฬิกาหกกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าที่ห้องประชุมกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพันตำรวจเอกเสน่ห์สันติสุขผู้กำกับการสภ.เมืองกาญจนบุรีได้เรียกประชุมนายตำรวจเพื่อคลี่คลายคดีนี้พันตำรวจโทบุญณรงค์งามปลั่งหัวหน้างานสอบสวนพันตำรวจโทประพัฒน์หงประยูรสารวัตรสอบสวนร้อยตำรวจโทบุญส่งพิพัฒน์ทวีกุลรองสารวัตรสอบสวนและร้อยตำรวจเอกไพฑูรย์สายทองรองหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจสามสิบสามเข้าร่วมประชุมโดยตั้งประเด็นที่แดงโคกปีบถูกสังหารอย่างเฉียบขาดและโหดเหี้ยมนี้น่าจะมาจากเรื่องโกงที่ดินของนายทหารระดับชั้นนายพลและยังมีนายทหารระดับชั้นพันเอกรวมทั้งที่ดินของตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านและที่ดินชาวบ้านทั่วไปที่อยู่ใกล้เคียงรวมทั้งเรื่องการโกงไม้ของนายทุนผู้มีอิทธิพลผู้กว้างขวางในจังหวัดและยังมีเรื่องเผาบ้านพักคนงานของนายทุนด้วย จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นน้องชายนางสุภาพรภรรยาของแดงโคกปีบที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเดินทางมาพบร้อยตำรวจโทวุฒิพงษ์เย็นจิตร้อยเวรเจ้าของคดีแจ้งความประสงค์จะขอรับตัวนางสุภาพรพี่สาวไปรักษาตัวที่กทมเนื่องจากอยู่ที่กาญจนบุรีนั้นกลัวจะไม่ปลอดภัยและได้ขอร้องให้ช่วยจัดตำรวจคุ้มครองความปลอดภัยให้ด้วยซึ่งร้อยตำรวจโทวุฒิพงษ์ได้จัดตำรวจให้สองนายเพื่อให้ความคุ้มครองนางสุภาพรที่ยังมีอาการสาหัสเดินทางโดยรถยนต์ของโรงพยาบาลธนาการเข้ารักษาตัวที่กรุงเทพมหานครโดยไม่ทราบไปรักษาอยู่ที่ใด ผู้สื่อข่าวเดินทางไปสังเกตยังจุดที่แดงโคกปีบถูกยิงจนปิดฉากชีวิตนักเลงปืนชื่อดังบริเวณสี่แยกลำทรายอำเภอเมืองกาญจนบุรีในช่วงบ่ายวันเดียวกันและได้พบกับนายดำรงตันเจริญอายุ สี่สิบหก ปีเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ดำรงซึ่งตั้งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ โดยนายดำรงเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุคืนวันที่สามวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แดงโคกปีบพร้อมคนขับรถอีกหนึ่งคนได้นำรถตัดหญ้าขนาดเล็กมาซ่อมที่อู่ของตนกระทั่งในวันเกิดเหตุก็ยังสังเกตเห็นรถมิตซูบิชิปาเจโร่ของแดงขับมาอย่างช้าๆจนถึงสี่แยกลำทรายก็มีรถปิกอัพมิตซูบิชิสีบลอนด์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับปาดหน้ากลาดปืน เอ็ม สิบหก ถล่มจนแดงถึงแก่ความตาย นายดำรงยังกล่าวต่อว่าแดงนั้นเดินทางมาจากปราจีนบุรีมาอยู่ที่ไร่สุดแดนสยามของตัวเองตั้งแต่วันที่สิบโดยเดินทางมากับตำรวจนครบาลสี่นายแต่ตำรวจทั้งสี่นายนั้นได้เดินทางกลับไปเมื่อวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้และขอให้แดงกลับไปด้วยแต่แดงไม่ยอมกลับอ้างว่าจะขออยู่ต่ออีกหน่อยจนถึงวันที่หกกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จึงจะกลับจากนั้นเห็นว่าจะเดินทางไปทัวร์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และออสเตรเลียกับคณะสจที่ปราจีนบุรี ทรัพย์สินของแดงโคกปีบที่มาสร้างเอาไว้หลังจากเข้ามาอาศัยอยู่ที่ด่านมะขามเตี้ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้นเท่าที่ทราบและเคยคุยกันก็รู้ว่ามีสวนเกษตรใหญ่โตกว้างขวางที่บ้านหนองปากดงที่ตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยและแดงได้ปลูกพืชไว้หลายร้อยไร่รวมทั้งยังมีการสร้างตึกแถวและบ้านพักให้เช่าอยู่ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยนั้นด้วย เวลาต่อมานายจักริดซุงเขาผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีน้องชายของนายคนึงซุงเขาหรือแดงโคกปีบได้เดินทางมาพร้อมญาติรวมสิบกว่าคนและเข้าติดต่อกับพันตำรวจตรีหญิงนันทนาทองละอาสารวัตรเวรสถาบันนิติเวชขอรับศพนายคนึงพี่ชายแต่สถาบันนิติเวชยังมอบให้ไปไม่ได้เนื่องจากไม่มีใบรับศพจากทางสภอ.เมืองกาญจนบุรีมาด้วยและระหว่างที่กำลังรอเอกสารอยู่นั้นผู้สื่อข่าวจึงได้สอบถามนายจักริดว่ารู้เรื่องมาก่อนหรือไม่ว่าแดงโคกปีบมีเรื่องกับใครและกลุ่มไหนเป็นคนยิงรวมทั้งจะมีการล้างแค้นกันหรือไม่นายจักริดตอบว่าไม่ทราบเลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรและกลุ่มไหนเป็นคนทำเพราะตนไม่ค่อยได้ติดต่อกับพี่ชายเท่าไหร่นักส่วนเรื่องการล้างแค้นนั้นไม่ขอตอบแต่ขอดูว่าพี่ชายของตนนั้นผิดหรือถูกถ้าผิดก็เป็นเรื่องธรรมดาคนเราต้องมีเกิดมีตายในเวลาต่อมาจึงมีการนำร่างของนักเลงปืนชื่อดังขึ้นรถของมูลนิธิกู้ภัยปราจีนบุรีเพื่อนำกลับไปตั้งสวดที่วัดม่วงขาวแก้วพิกุลตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีโดยนายจักริดกล่าวว่าจะตั้งสวด สี่ห้า วันจากนั้นตามประเพณีของไทยพวนก็จะเก็บศพเอาไว้ก่อนที่จะเดินไปที่โลงบรรจุศพของนายคนึงซุงเขาหรือแดงโคกปีบผู้เป็นพี่ชายแล้วตบฝาโลงก่อนจะเอ่ยว่ากลับไปอยู่บ้านเราดีกว่า พร้อมกับได้สั่งกำชับคนที่นั่งคู่ไปกับโลงศพว่าให้คอยบอกทางกลับบ้านให้แก่นายคนึงด้วย ใครให้อะไรกูมามันผู้นั้นต้องได้รับคืนกลับไปพร้อมของแถม และนั่นอาจจะเป็นคำประกาศก้องอย่างอหังการเพียงครั้งเดียวในชีวิตของตำนานนักเลงปืนบูรพาผู้นี้ที่เขาไม่มีโอกาสได้ทำอย่างที่พูดตลอดกาล กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel